ผู้หญิงฝึก calisthenics ยากไหมต้องใช้เวลาฝึกนานไหมต้องคุมอาหารไหมบาบาบาเยอะมาก สวัสดีครับผมติ๊ก GiantBarz ครับวันนี้เราอยู่กับแขกสาวสวยนะครับ มาจากกทมนะครับ <laughs> น้อง Sarina เคทีนะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาคุยสัมภาษณ์น้องเขากันว่าCalisthenics Girl เขาเริ่มต้นมาได้ยังไงทำไมถึงมาฝึก calisthenics กันนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้อง Sarina เคที จากช่อง YouTube
Sarina เคทีค่ะ
TikTok
Sarina เคทีค่ะ
IG
Sarina เคทีค่ะ
โอเค นะครับ ก็ น้อง Sarina เคทีเป็นCalisthenics Girl วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบ เหมือนพี่น้องคุยกันธรรมดานี่แหละ แต่ว่าพี่อยากจะส่งสารส่งคลิปของเราไปเนี่ยให้สาวๆที่อยากจะมาฝึก calisthenics เนี่ย ได้รู้ว่า ผู้หญิงที่ฝึก calisthenics เนี่ยมันต้องเตรียมตัวยังไงต้องคุมอาหารไหมหรือคำถามที่ผมได้รับมาต่างๆนานานะครับ
มีคำถามจากช่อง GiantBarz ใช่ไหมคะพี่ติ๊ก
ใช่ก็มีคอมเมนต์ถามมานั่นแหละ
นาก็ยังไม่ได้รู้คำถามพวกนี้มาก่อนนะทุกคน
เพิ่งบอกเขาเมื่อวานว่าผมจะสัมภาษณ์เขาด้วย นามาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้เลยเพิ่งเดินทางมาถึง
ใช่ค่ะ ตอนถึงตอนดึกด้วยนะคะ กว่าจะหลับมันก็เกือบเที่ยงคืนเลยแหละ ใช่
มายังไงเนี่ยมายังไง
มารถไฟค่ะ นั่งรถไฟแบบรถพัดลมเลยนั่งแบบ
ฮะพัดลมด้วย
ใช่แบบไม่ใช่รถไฟนอน
ไม่มีตั๋วใช่ไหม
เออมันมีแต่ว่าหนูไม่ชอบนั่งรถแอร์อยากเห็นบรรยากาศลมเย็นๆอะไรประมาณนี้
แอร์ อ๋อ โอเคโอเค
ใช่
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
อยู่ที่บ้านทางสายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาออกกำลังกายชายหาดบรรยากาศแต่ว่าบาร์ก็ไม่ได้ใหญ่โตนะครับแค่เอาไว้โหนหนึ่งข้อฝึกได้นะครับก็เชิญชวนมาที่นี่นะครับประจวบคีรีขันธ์บาร์ที่หาดบ้านทางสาย
เผื่อ ใช่เผื่ออนาคตอาจจะมี plan ตกแต่งเพิ่มเติมที่นี่อยากให้คนใช่อยากให้คนมาบาร์โหนที่นี่นะคะเพราะว่ามันไม่เสียตังค์นะคะแบบใครจะมาเล่นก็ได้นะคะ
ถ้ามีคนเล่นเยอะใช่ ใช่
อืม
ตอนนี้ถ้าเอาไว้เฉยๆก็เดี๋ยวเขาจะเอาอวนมาพาดแล้วสาวปลากันเสียนะ ก็โอเค
ไม่อยากให้มันร้าง
เอาเรามาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่า
ค่ะ
น้องนาฝึกมานานแค่ไหนนะ
เอาเป็นกีฬาตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายหรือ calisthenics ค่ะ
เอาเริ่มตั้งแต่ออกกำลังกายเลยดีกว่า
ตั้งแต่ปี 2018 ค่ะ 7 ปี ปีนี้เข้าปีที่ 7 นะคะ ใช่ นานมากนะคะ แต่ว่ามันจะมีปีหนึ่งที่ไม่ได้ฝึกก็คือป่วยนั่นแหละ แล้วก็อ้วนก็คือแบบอาจจะ 6 ปีละกัน ใช่ เพราะว่า 1 ปีที่ป่วยก็คือเราไม่ได้ออกกำลังกายเลย แล้วก็เพิ่งกลับมาออกกำลังกายปีที่แล้วเองนะคะ 2024
เอาตั้งแต่เริ่มฝึก calisthenics จนถึงตอนเนี้ยเท่าไหร่ละกี่ปี
ปี 2022 เป็นจริงๆ เริ่มตอนปลายปี 2021 ด้วยนะคะ ช่วงพฤศจิกาธันวา แล้วก็มาปี 2022 แต่ก็ไปแข่งเพาะกาย แข่งสปาร์ตันด้วย
อ๋อ
ใช่ แล้วก็มาฝึก calisthenics แล้วก็ปี 2023 เนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่านาป่วยมีเป็นโรคทางจิตเวชนะคะ เป็น PTSD นะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตก็เลยออกกำลังกายไม่ได้นะคะ เพิ่งกลับมาปี 2024 ปีที่แล้วนะคะ มันก็จะเป็น 22 ปลายปี 2023 ไม่ได้ออกใช่ไหม แล้วก็ปี 2024 มันจะรวมเป็น 2 ปีอะที่ออกนาพูดถูกไหมอะ
ถูกละ
2022
อืม
ทั้งปีสิ2022 กับปี 2024 ก็คือรวมเป็น
อืม
2 ปี
ปีเว้นปี
ใช่ปีเว้นปีซึ่งมันก็ไม่ควรที่จะพักแหละเอาจริงๆแล้ว
อ่า วันนั้น ฝึกมา2 ปีแต่ตั้งแต่ต้นปีมาพี่เห็นความเปลี่ยนแปลงของนาแบบว่ามันพัฒนาการเร็วมากจากตอนแรกที่เราเคยมาบาร์เนี้ยมันปีที่แล้วตอนประมาณปลายปีช่วงปลายปีจนถึงตอนเนี้ยพี่ไปเห็นในคลิปด้วยพัฒนาการความแข็งแรงแล้วหุ่นอ่ะคือหุ่นน้องก็ดีขึ้นเยอะแล้วก็ความแข็งแรงฟอร์มท่าฝึกอ่ะมันสวยขึ้นไงเออแบบพี่ทึ่งนะแล้วมันเป็น inspiration ให้พี่ด้วย
หลายๆคนก็งงเหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่
ทีนี้ อยากจะรู้ว่าตอนที่เริ่มต้นฝึก calisthenics เนี่ยเราเริ่มจากอะไรบ้างพื้นฐานเลยอะ
ตอนที่กลับมาฝึกนะคะนาอ้วนมากนะคะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยเพราะว่าน้ำหนักเยอะแล้วก็มันหายจากการออกกำลังกายไปเป็นปีอะค่ะนาฝึกตั้งแต่วิดพื้นเปล่าๆเลยนะคะแล้วก็ dip ยัง dip บาร์เดี่ยวแบบที่ทำ challenge เนี่ยไม่ได้ด้วยนะคะ dip กับ machine ก็คือมีแผ่นเหล็กช่วย
อือฮึ
support น้ำหนักตัว
อือฮึ
คือเริ่มต้นใหม่ หมดเลยนะคะแบบท้อร้องไห้ไปหลายรอบมาก squat ตัวเปล่ายังเหนื่อยเลยอะพี่
อืมอืม
แต่ว่าแรกๆที่ฝึกอะค่ะฝึกแค่2-3วันต่อสัปดาห์นะคะเพราะว่ามันปวดไปทั้งตัวเลยแบบมันเป็นจุดที่ทรมานที่สุดในชีวิตนะคะเพราะว่าเราไม่เคยรู้สึกแย่กับร่างกายเราแบบนี้มาก่อน
ก็คือเริ่มตั้งแต่พื้นฐานใหม่ทั้งหมด
ใช่ plank
วิดพื้น plank
แค่1 นาทียังทำไม่ได้เลยนะคะ
อืม
30 วิก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าน้ำหนักตัวมันดีดมา10 กว่าโล
อืม
ใช่ค่ะพี่ติ๊กแล้วก็ side plank ก็ทำไม่ค่อยได้ก็คือแบบ squat ตัวเปล่า bench press แบบคือ bench press อ่ะก็ทำไม่ค่อยได้ก็เล่นกับ machine อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆอ่ะฝึก bodyweight จะไม่ค่อยได้แตะกับ machine สักเท่าไหร่วิดพื้นดึงข้อก็ดึงไม่ได้ก็เป็น
อืม
dead hang
อืม
แล้วก็มีเป็นแบบ ถ้าฝึกแกนกลางก็เป็น knee tuck เข้ามาเป็น leg raise คือฝึก
โหนใช้โหนหรือว่าดันโหน
โหนบาร์แล้วก
hanging leg raise
็ ใช่แล้วก็ทำแต่ท่าแบบง่ายๆคือเหมือนเริ่มจากอะไรที่มัน
อืม
basic ง่ายที่สุดก่อน
อืม
แล้วพอร่างกายมันเริ่มแข็งแรงเริ่มปรับตัวค่อย challenge ความยากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้าเกิดมีคนถามว่า จะเริ่มฝึก calisthenics ต้องเริ่มจากท่าอะไรบ้าง
ต้องเริ่มจากท่าอะไรบ้างใช่ไหม
ต้องเริ่มจากอะไรอ่ะนี่คือคำถามยอดฮิตมากๆอืมอืม
ใช่ไหมว่า จริงๆ calisthenics อ่ะมันแบ่งเป็นท่า push กับ pull อ่ะเอาจริงๆกีฬา calisthenics อ่ะถ้าเทียบกับกีฬาอื่นนะมันเป็นกีฬาที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วแต่แค่ท่ามันซับซ้อนกับมันยากมันมีทั้ง skill กับ basic ที่เขาแบ่งในกีฬานี้เนาะไม่พูดถึงฟรีสไตล์แล้วกันเนาะเอาเรื่องที่แบบทุกคนน่าจะแบบเห็นภาพก่อน คือเริ่มจากฝึก push pull นะคะ ลองแบ่งโปรแกรมแยกดูว่าวันไหนเล่นวัน push ก็คือเป็นท่าผลัก วันไหนเป็น pull เป็นท่าดึง อย่างเช่นถ้าวันที่เล่น push เนี่ยหลักๆก็จะมี push up ใช่ไหมคะ มี pike push up ที่ต้องฝึก แล้วก็มีdip ที่ต้องฝึก เพราะว่า 3 ท่าหลักพวกเนี้ยค่ะ มันเป็นท่าที่เอาไปต่อยอด skill ถัดๆไป
อืม
อย่างเช่น handstand อย่างเช่น muscle up back lever front lever อะไรพวกเนี้ยค่ะมันใช้
อืม
ส่วนวันที่ pull เนี่ย นากลับมาฝึกเป็นแบบ Australian pull up ท่าแบบง่ายๆมากเลยก็คือ
อือฮึ อืม
เอนตัวไปด้านหลังบาร์อยู่ด้านหน้าแล้วก็ดึง
อืม
แบบนี้กับดึงข้อ ตอนนั้นยังแบบยังเป็นนั่งแบบ assist ดึงข้ออยู่เลยอะคือแบบทำแค่นั้นเลยแต่ว่าเน้นความถี่ความสม่ำเสมอ
อือฮึ
ต้องลองตั้งเป้าดูว่าวันนี้เราอยากทำได้กี่ครั้งกี่เซตอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือกีฬาเนี้ยมันเน้นฝึกแกนกลางเป็นหลัก เพราะว่าหัวใจของมันคือถ้า core body ของเราแข็งแรงนะคะ มันก็จะทำให้เราอะบาดเจ็บได้น้อยลงเพราะว่าแกนกลางมัน
อือฮึ
support ทุกอย่าง แต่ว่าความแข็งแรงของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนถนัดท่า push มากกว่า บางคนถนัดท่า pull มากกว่า ก็ควรที่จะเสริมสิ่งที่เราอะไม่ถนัดเข้าไป
อือฮึ
มันจะมีคนที่แบบเริ่มจากกีฬาอื่นมาก่อน แล้วมาฝึก calisthenics อันเนี้ยเขาจะไปไว แต่ถ้าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาเลยมันไม่เห็นภาพว่าแบบ ออกแรงต้านคืออะไร เกร็งกล้ามเนื้อคืออะไร
อืมอืม
คือเขายังไม่รู้ดังนั้นนะมัน take time ใช้เวลาแบบหลายเดือนนะคะ3 เดือน6 เดือน บางคนเป็นปีก็มีมันแล้วแต่ความรับรู้ความเข้าใจร่างกายแต่ละคน
ทีนี้พอเรารู้แล้วว่านาเริ่มมาจาก basic แบบนี้เป็นแบบนี้
ใช่
ท่าแรกที่นาเริ่มฝึก skill แรกอะ skill ยากแรกเนี่ยที่เริ่มฝึกคืออะไร
skill แรกที่นาแบบอยากได้มากที่สุด แล้วก็ตอนที่เห็น ตอนนั้นที่ฝึกครั้งแรกที่เห็นคือ back lever นาอยากได้ท่า back lever มากที่สุด
อืม
ก็จะเน้นฝึกท่านี้เป็นหลัก
อันนี้คือแบบว่าเห็นท่านี้แล้วคือจุดที่เราอยากให้เรามาฝึกเลยไหม
ใช่เราเห็นแล้วเราแบบรู้สึกว้าวมากๆเลยแบบ
อ่า
มันเท่อะแล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
เอ้ยมันดูแล้วมันน่าจะ challenge ตัวเองมันน่าจะยากแล้วเราก็ไม่เคยเห็น ผู้หญิงที่แบบทำท่านี้ได้เยอะสักเท่าไหร่มีแค่ไม่กี่คนแล้วเราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้น
อือฮึ อืม
ก็เลยแบบเอาท่าเนี้ยเป็นท่าแรกเลยที่ตั้งเป้าว่าจะทำให้ได้
วันนี้น้องก็ทำได้แล้วนะครับเย้แสดงความยินดีกับน้องด้วยแล้วฟอร์มสวยด้วยนะครับ
ท่านี้นะใช้เวลาฝึก2 ปีนะคะแล้ว
2 ปี
ใช่ปีแรกที่ฝึกเนี่ยทำรู้สึกว่าปีแรกน่าจะได้เป็นแค่ one leg back ส่วนปีที่สองมาเป็น straddle ก็คือกางขาได้แล้ว แล้วก็ขยับมาเป็น full back ได้
อือฮึ
ก็ต้องแบบค่อยๆฝึกไปเรื่อยจริงๆนาก็ทำคลิปสอนท่า back lever ไว้เหมือนกันนะคะ
ล่าสุดคลิปล่าสุด ส่วนตัวเนี่ยที่เราฝึก calisthenics เรารู้สึกว่าผู้หญิงมาฝึก calisthenics มันยากมากกว่าผู้ชายมากไหม
ยากมากนะคะ ต้องบอกตามตรงว่ายากกว่าเยอะเลย ต้องบอกก่อนว่าบรรพบุรุษเราอ่ะ คือมันเป็น hunter warrior คือผู้ชายอ่ะ เขาเป็นนักล่า ดังนั้นอ่ะการที่เขามีแบบ strength ความแข็งแรง มันจะมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว ผู้หญิงแบบ upper ช่วงบนอ่ะ มันไม่แข็งแรงแบบ คือทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า แขนไม่แข็งแรงแต่ขา
แต่ผู้หญิงขาแข็งแรง
แข็งแรง
อืม
ใช่ ดังนั้นคือถ้าใครอยากแบบฝึก upper strength นะคะ ความแข็งแรงของช่วงบนน่ะนาก็แนะนำให้ฝึก calisthenics แต่ว่ามันอาจจะรู้สึกท้อหน่อยช่วงแรก ๆนะคะ แบบช่วงปีแรกต้องพูดแบบนี้ว่า
อืม
ช่วงปีแรก มันจะทำอะไรยังไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ
นารู้สึกว่า calisthenics ถ้าเทียบกับกีฬาอื่นอะ calisthenics มีเสน่ห์อะไรที่ทำให้เราแบบอยากมาฝึกถ้าเทียบกับกีฬาอื่นอะ
ถ้าเป็นเสน่ห์ของกีฬานี้คือมันฝึกที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแบบตอนนี้เราอยู่ที่แบบชายหาด มีแค่บาร์โง่ๆสองอันเนี้ยก็ทำ handstand V sit L sit ได้แล้วนะคะ บาร์ที่น่าพูดถึงเมื่อคืนนี้
อ่า
มันเป็นบาร์แบบบาร์ไม้อะไรเงี้ย คือ มันพกไปไหนก็ได้นะคะ แล้วแบบมันฝึกได้หลากหลายด้วยนะคะ บาร์แบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เสน่ห์ของกีฬานี้คือมันแบบมันคือบาร์ parallel bar พวกบาร์ไม้บาร์โหนนะคะ แล้วแบบ มันแล้วถ้าเอ็กซ์ไซส์มันทำให้เราเห็นความสวยงามแบบ aesthetic แบบทั้งความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงามอยู่ในนั้นนะคะ มันเลยเป็นเสน่ห์ที่ทำให้นาเลือกเล่นกีฬานี้ค่ะ
พอดีหยิบอันนี้มาพี่นึกถึงอีกคำถามหนึ่งมีคนมักจะถามว่า handstand กับพื้นกับบาร์เนี่ยอันไหนง่ายกว่ากัน
แบบกับพื้นกับมือเปล่าแบบนี้ยากกว่าตอนแรกอะนาคิดว่ากับไม้อะยากกว่า
อ่า อืม
แต่จริง ๆ ไม่ใช่นะคะ ถ้าคือนาไปเรียนคลาสโยคะมา พอมันจริง ๆ เพื่อนนาก็บอกมาด้วยเหมือนกันแหละว่าเวลาเราฝึกกับ พื้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นมือเปล่าอะ balance ของเรามันต้องอยู่แบบ ทุกจุดแบบนี้ แต่พอเรากำบาร์แบบเนี้ย balance มันอยู่แค่จุดเดียว
อือฮึสรุปคือใช้มือวางกับพื้นนะฮะการ
ยากกว่า
handstand เนี่ยยากกว่าใช้บาร์
ยากกว่าใช่สำหรับนา
อืม
balance กับมือเนี่ย ยากนะคะยากกว่า
อืม ใช่สาวๆที่ฝึก calisthenics เห็นน้องหุ่นอย่างเงี้ย คุมอาหารไหมครับ
ช่วงแรก ๆ ที่กลับมาฝึกตอนอ้วนอ่ะ มีนับแคล แป๊บๆแล้วก็รู้สึกว่าการนับแคลอรี่มันไม่ค่อยเป็นทางเราสักเท่าไหร่ แล้วก็จากที่รู้จักใครหลาย
อืม
ๆ คนที่ฝึก street workout เขาไม่ค่อยนับแคลกัน พี่ติ๊กนับไหม
ไม่
ไม่นับ ใช่เพราะว่ากีฬาเนี้ยมันใช้เวลาฝึกแบบชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นมันไม่ต้องนับแคลอรี่ก็ได้ แต่ว่าถามว่าคุมอาหารจัดๆไหมอกไก่แบบบรอกโคลี่ข้าวสวยนะก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าแค่เลือกทาน
อือฮึ
ว่าแบบโอเคโปรตีนกับ carb เท่าๆกัน แล้วก็มีกินแบบของจุบจิบบ้างให้มันรู้สึกดี แล้วก็มีแรงซ้อม ถ้าคนที่แบบดูคลิป challenge ดึงข้อของนานากินขนมก่อนที่จะไปทำ challenge ด้วยซ้ำนะคะ เป็นพวกแบบเป็นบราวนี่เป็นครีมชีสเป็นแบบขนมเลยอะขนมปัง ซึ่งนามองว่าตรงเนี้ยมันไม่แย่มันเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับเรา เป็น processed food เป็นอาหารแปรรูปนะก็กินนะคะ แบบพยายาม balance อาหารสิ่งที่เราชอบเข้าไป แล้วก็แบบพยายาม balance diet ของตัวเองแล้วเราจะเจอตรงกลาง
อือฮึ
ถ้าเรา strict มากเกินไป เดี๋ยวเราก็จะตะบะแตกแล้วเราก็จะโยโย่บ้าง
อืม ใช่ใช่
มีปัญหาในเรื่องสุขภาพจิต อย่างเช่นเป็นบูลิเมียล้วงคออ้วก แล้วก็เป็น หรือว่าจะเป็น binge eating ก็คือแบบกินไม่หยุดอะไรพวกเนี้ยค่ะ พอคุมอาหารมากเกินไปที่นาพูดเนี่ยนาเคยเป็นมาหมดแล้ว
อ่า
ใช่หนูเคยเป็นมาแล้ว แล้วก็ แล้วเราก็ไม่เจอตรงกลางสักทีจนมาวันหนึ่งเราเลิกนับแคลเราเลิกหยุดยึดติดกับอาหารภาพยึดภาพหลักว่าแบบเราต้องกิน clean อย่างเงี้ย แล้วเราก็happy กับมันแล้วแบบน้ำหนักมันก็ลงด้วยนะคะถ้าร่างกายเราแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรพี่แบบ happy กับสิ่งที่เรา train
อ่าฮะใช่ อืม
กับสิ่งที่เราฝึก เราจะรู้สึกเลยว่าแบบการกินดีบ้างการกินแย่บ้างมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายใช่มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
อือฮะใช่ ใช่ <laughs> นั่นแหละ
<laughs> ใช่
สาวๆที่กำลังอยากจะฝึก calisthenics อยู่ตอนเนี้ย ถ้าเขาอยากจะเริ่มต้นมีคำแนะนำอะไรบ้าง
มีคำแนะนำอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็ <laughs> ติดตามคนที่เก่งกว่าเราเยอะๆค่ะนาไม่เคยคิดว่าเราเก่งหนูเก่งที่สุด
อือฮึ
หนูจะติดตามแบบหลายๆ คนในต่างประเทศบ้าง คนไทยเก่งๆก็มีติดตามบ้าง แต่ว่า พยายามแบบว่าดูคนเก่งๆไว้เป็นตัวอย่างให้ตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามหาความรู้อยู่ตลอดนะคะ
คิดว่าทุกคนสามารถฝึกได้ไหม calisthenics
ทุกคนฝึกได้ค่ะ คนน้ำหนักตัวเยอะก็ฝึกได้นาเห็นคนน้ำหนักตัวเยอะฝึก calisthenics
พี่ คนที่ handstand
ใช่พี่กฤษใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่โอ้
มีหลายคนน้องที่ประชาที่ชื่อน้องพัดก็โหตัวหนักมากเลยฝึกเหวี่ยงแบบฟรีสไตล์อ่ะแต่น้ำหนักเขาเยอะอ่ะ
อืม
เขาก็กล้าฝึกเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านาก็แนะนำให้ลดน้ำหนักอยู่ดี เพราะว่ามันเป็น bodyweight มันมีผลมันกับจอยข้อต่อ ดังนั้นอ่ะข้อต่อเรารับน้ำหนักตัวเยอะๆ มันค่อนข้างเสี่ยงในการบาดเจ็บนะก็อยากให้แบบ คุมน้ำหนักลงมาหน่อย ซึ่งมันไม่ใช่แค่แบบฝึกกีฬา calisthenics อย่างเดียว มันดีกับสุขภาพข้างในเราด้วยแบบโรคอ้วน
อือฮึใช่
ความดันไขมันพวกนี้มันก็จะได้ลดโรคพวกนี้ไปด้วยในตัว
อืม
ใช่
ก็จริงๆอ่ะผมอยากจะถามมากกว่านี้นะแต่ตอนเนี้ย
ฝนจะตก
ฝนจะตกแล้วฟ้าร้องด้วยนี่ก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเอาแค่นี้ที่พี่สัมภาษณ์น้องนะโอกาสหน้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวอาจจะอัปเดตกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณน้อง
โอเค
Sarina มากนะครับที่มาเยี่ยมกันที่บาร์บ้านทางสายนะครับ
ขอบคุณพี่ติ๊กมากมากค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสาวๆทุกคนที่อยากจะฝึก calisthenics รวมถึงทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นฝึก calisthenics นะครับก็วันนี้ไปละเจอกันใหม่ครับ
มาฝึกกันเยอะๆนะคะ สาวๆ อย่าเพิ่งกลัวกัน